ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 22 เมษายน 2563 นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะแกว่งตัวในทิศทางขาลงนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เราให้กรอบ 1230 1260 นะคะ ก็มองแรงกดดันหลักเนี่ยน่าจะมีต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ ที่ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ ค่อนข้างจะหนักหน่วงรุนแรงด้วยนะคะสำหรับตัวสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้านะคะ ที่สิ้นสุดเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ ร่วงหล่นลงไป 43% นะคะ เมื่อวานนี้ปิดที่ 11.57 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ถึงแม้ว่าเช้านี้เนี่ยจะเห็นการดีดตัวขึ้นมานะคะ ขยับกลับมาอยู่ที่ 13.8 นะคะ เป็นการบวกขึ้นประมาณ 19% นะคะ แต่ว่า sentiment หลักเนี่ยค่อนข้างจะยังคงอิงทางลงเป็นหลักนะคะ ภาวะ oversupply ของ ตัวตลาดน้ำมันเนี่ยน่าจะยังคงเป็น concern หลักนะคะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยจับจ้องตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะคะ ที่ดูเหมือนว่าอยู่ในภาวะของการ ล้นโลกนะคะ สถานที่เก็บไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากรายงานของทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเรื่องของสถานที่เก็บน้ำมันสำคัญของเขาที่เมืองคูชิงนะคะ รัฐโอคลาโฮมาเนี่ยก็คาดว่ากำลังจะเต็มในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าจากรายงานล่าสุดเนี่ยในช่วงกลางเดือนเมษายนเนี่ยก็ใช้ capacity ไปแล้วประมาณ 70% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ต่อภาวะน้ำมันที่จะล้นนะคะทำให้สต็อกเนี่ยไม่มีที่เก็บนะคะ ซึ่งในคืนนี้เนี่ยจะมีตัวเลขสำคัญเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบประกาศตัวเลขออกมานะคะ ตาม routine เป็น week on week นะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นในปริมาณมากเช่นเดิมนะคะ ประมาณ 15.15 ล้านบาร์เรลนะคะ จาก week ก่อนหน้านี้ที่รายงานตัวเลข 19.24 ล้านบาร์เรลนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นการสะท้อนภาพเรื่องของการ oversupply ค่อนข้างหนักนะคะ ท่ามกลาง เรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้demand ความต้องการใช้เนี่ยในส่วนของน้ำมันเนี่ยลดน้อยลงอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ sentiment เรื่องของทางด้านการลงทุนเนี่ยน่าจะมีผลกระทบอยู่ค่อนข้างมากนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าผลกระทบต่อตัว บริษัท น้ำมันนะคะในประเทศไทยเนี่ยคงจะยังไม่ได้ต้องรับรู้เรื่องของขาดทุนสต็อกทันทีนะคะ แต่ผลกระทบในเชิงลบตรงนี้ในเชิง sentiment เนี่ยน่าจะมีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็downside risk ข้างหน้ายังคงมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นแรงกดดันหลักต่อหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเรานะคะในวันนี้นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยคิดว่าตลาดรับข่าวในเชิงบวกที่แวดล้อมตลาดในช่วงก่อนหน้านี้ไปมากในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องลุ้นต่อในเรื่องของ ตัวการปลดล็อกตัวสถานการณ์หลังจากที่โควิด -19 เริ่มดีขึ้นในหลายประเทศนะคะ ของประเทศไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ลุ้นกันเยอะสำหรับครม.นะคะ ปรากฏว่านายกบอกว่าเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้านะคะสำหรับการพิจารณาเรื่องของการ ปลดล็อกดาวน์นะคะสำหรับบางส่วนที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ไปลุ้นอีกทีสำหรับ สัปดาห์หน้านะคะแล้วก็ในส่วนของมาตรการช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าผลกระทบของโควิด -19 เพิ่มเติมเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะคะสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยก็จะมีการเพิ่มจำนวนรายนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะจาก9ล้านเป็น14ล้านนะคะมีเรื่องของมาตรการลดภาระเรื่องของค่าไฟออกมานะคะประมาณ3เดือนนะคะในส่วนของต่างประเทศอยู่ในทำนองเดียวกันนะคะมีการเร่งระดมเรื่องของตัวงบประมาณในการช่วยเหลือตัวผลกระทบจากโควิด -19 ค่อนข้างเยอะนะคะเช้านี้ล่าสุดเลยนะคะซีเนตของสหรัฐนะคะมีการผ่านวงเงิน 4.84 แสนล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะคะออกมาเพิ่มเติมนะคะจากรอบที่แล้วเนี่ยอนุมัติไปแล้วชุดก่อนประมาณ 3.5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งเบิกจ่ายไปอย่างรวดเร็วนะคะเพียงเวลาไม่กี่สัปดาห์นะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนภาพที่ชัดเจนนะคะว่าผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจจากโควิด -19 เนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะแล้วแต่ละที่เนี่ยมีความจำเป็นต่อเนื่องสำหรับเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือนะคะซึ่งก็คงต้องรอดูต่อไปแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรเด่นนะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบนะคะ ของตัวราคาน้ำมันน่าจะกดดันภาพโดยรวมของ SET Index ในวันนี้เป็นหลักนะคะส่วนตัวผลประกอบการของกลุ่มแบงก์เดี๋ยวนักวิเคราะห์เราจะพูดรายละเอียดนะคะโดยรวมน่าจะยังคงดูออกมาดูแย่กว่าคาดนะคะจากผลกระทบนะคะเชิงเศรษฐกิจงั้นตอนนี้ portfolio model ของเราเนี่ย เราถือหุ้นอยู่3ตัวนะคะเราทำกำไรนะคะอิงกับธีมในเรื่องของหุ้นที่น่าจะได้ อานิสงส์ในเชิงบวกนะคะจากเรื่องของ การผ่อนคลายหรือว่าการล็อกดาวน์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็เราถือตัว BM เราทำกำไร 9.35 นะคะ CBG นะคะเราทำกำไร 81.5 แล้วก็ตัว TQM นะคะเราทำกำไรที่ 76 บาทนะคะในส่วนของ Technical Pick ของเรานะคะ3ตัวในวันนี้เป็น short ซะ2ตัวนะคะคือ short K-Bank short PTTGC นะคะซื้อตัวเดียวนะคะก็คือตัว Mega ค่ะ
ต่อที่ผลประกอบการกลุ่มธนาคารนะครับเบนะครับรายงานกำไรไตรมาส 1นะครับมีกำไรอยู่ที่ 7,000 ล้านนะครับ ต่ำกว่าคาดนะครับจาก สำรองที่สูงกว่าคาดนะครับโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับลดลง 44.8% year on year นะครับเนื่องจากปีก่อนเบมีกำไรจากการขายหุ้นเงินติดล้อออกไปนะครับ แล้วก็มีการตั้งสำรองเพิ่มสูงมาด้วยในปีนี้นะครับแต่เพิ่มขึ้น 9.3% Q on Q เนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นและค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดต่ำลง ทางด้านสินเชื่อนะครับ เพิ่มขึ้น 2.9% นะครับจากทุกประเภทสินเชื่อนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ NPL ในไตรมาสนี้ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็น 2.22% จาก 1.98% ในไตรมาสก่อน ยังคงประมาณการกำไรปี 63 ของเบไว้เหมือนเดิมนะครับที่ 24,800 ล้านนะครับลดลง 24.3% นะครับ ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับจากไม่มีกำไรจากการขายหุ้นเงินติดล้อมาในปีก่อน คงราคาพื้นฐาน 25 บาทแล้วก็ยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับเบ BBL นะครับ รายงานกำไรอยู่ที่ 7,671 ล้านนะครับต่ำกว่าคาดนะครับจากผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินนะครับเยอะกว่าสูงกว่าคาดนะครับโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับลดลง 15% year on year แล้วก็ 4.2% Q on Q เนื่องจากผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินนะครับแล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมลดน้อยลง สินเชื่อไตรมาสนี้นะครับยังเพิ่มขึ้นได้นะครับ 2.7% นะครับแต่ NPL ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยเพิ่มขึ้นไป 3.5% จาก 3.4% ในไตรมาสก่อน ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรปี 63 นะครับของ BBL ลงเหลือ 32,400 ล้านนะครับลดลง 9.6% year on year นะครับจากผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินแล้วก็การตั้งสำรองที่คาดว่าจะสูงกว่าที่คาดไว้เดิมนะครับ ปรับราคาพื้นฐานนะครับลงมาเหลือ 124 บาทนะครับ แต่ยังมีส่วนต่างนะครับจึงยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ BBL KBank นะครับมีกำไรอยู่ที่ 6,582 ล้านนะครับ ต่ำกว่าคาดนะครับจากเครื่องมือทางการเงินเช่นเดียวกันนะครับโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับลดลง 34.5% year on year แล้วก็ 25.2% Q on Q ส่วนใหญ่เกิดจากผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินนะครับรายได้จากธุรกิจประกันลดลงแล้วก็มีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้น ทางด้านสินเชื่อนะครับเพิ่มขึ้น 4.6% นะครับจากทุกประเภทสินเชื่อนะครับ โดยเฉพาะสินเชื่อรายย่อยนะครับที่เพิ่มขึ้นถึง 13.9% แต่ NPL ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเป็น 3.686% นะครับจาก 3.65% ในไตรมาสก่อน การเพิ่มขึ้นมากของ NPL นะครับทำให้ KBank ตั้งสำรองสูงกว่าที่เคยให้แนวทางในช่วงต้นปีค่อนข้างมากนะครับ และยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงทำให้ KBank อยู่ระหว่างทบทวนเป้าหมายทางการเงินใหม่ ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรปี 63 ของ KBank นะครับลงเหลือ 33,600 ล้านนะครับลดลง 13.3% year on year ปรับราคาพื้นฐานลงมาเหลือ 112 บาทนะครับอย่างไรก็ตามยังเหลือส่วนต่างอยู่พอสมควรจึงยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ KBank อีกตัวคือ KTB นะครับ มีกำไรอยู่ที่ 6,100 ล้านนะครับต่ำกว่าคาดนะครับจากมีการตั้งสำรองสูงกว่าคาดนะครับโดยกำไรไตรมาสนี้นะครับลดลง 16.7% year on year แล้วก็ 18.5% Q on Q เนื่องจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นมากนะครับและรายได้ค่าธรรมเนียมที่ลดน้อยลง สินเชื่อเพิ่มขึ้น 1.9% นะครับจากสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่เป็นหลักนะครับโดยเพิ่มขึ้น 8.3% นะครับสินเชื่อ SME เพิ่มขึ้น 0.7% แล้วก็สินเชื่อรายย่อยนะครับเพิ่มขึ้น 0.5% นะครับ แต่ถูกฉุดไว้ด้วยสินเชื่อภาครัฐนะครับที่หดตัวถึง 12.1% NPL ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับโดยเพิ่มขึ้นเป็น 4.36% จาก 4.33% ในไตรมาสก่อน ปรับประมาณการกำไรปี 63 ของ KTB นะครับลงเหลือ 26,600 ล้านนะครับลดลง 9.1% year on year จากการตั้งสำรองที่สูงกว่าคาดนะครับและปรับลดราคาพื้นฐานลงเหลือ 12 บาท แต่คงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ KTB
ค่ะมาต่อกันด้วยตัวเอราวัณนะคะก็คาดไตรมาส1นะคะจะพลิกขาดทุนอยู่ที่101ล้านบาทนะคะจากไตรมาส1ปีที่แล้วนะคะกำไรอยู่ที่235ล้านบาท หลักๆก็เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมกราเป็นต้นมานะคะทำให้ค่าตัว Occ Rate จะปรับตัวลดลงมากถึง 30% นะคะแล้วก็อัตราการเข้าพักนะคะลดลง 10% ส่งผลให้ตัว RevPAR นะคะซึ่งไม่รวม Hop In ปรับตัวลงแรงถึง 40% นะคะจากช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะที่ติดลบอยู่ที่เพียง 9% ค่าตัว EBITDA Margin นะคะจะปรับลดลงอยู่ที่ 22.8% นะคะจากไตรมาส1ปีที่แล้วที่ 34.5% โดยในไตรมาสนี้นะคะได้เปิด Hop In ในไทยเพิ่ม1แห่งนะคะแต่ว่า กลางเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะได้ปิด ให้บริการ Hop In ในฟิลิปปินส์ทั้งหมด5แห่งนะคะซึ่งเป็นผลจากผลกระทบดังกล่าวนะคะ โดยทางฝ่ายคาดไตรมาส2นะคะทรุดลงต่อเนื่อง year on year และ Q on Q นะคะโดยน่าจะขาดทุนมากสุดในปี หลักๆก็เป็นผลมาจากผลกระทบของโควิด -19 นะคะซึ่งรับรู้เข้ามาเต็มไตรมาส แล้วก็ไม่มีนโยบายปลดพนักงานออกนะคะซึ่งแม้ว่าการปิดโรงแรมทั้งหมดในไทยตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดนะคะเหลือเพียงหนึ่งโรงแรมนะคะ โรงแรมเมอร์เคียวสยามนะคะแล้วก็ในฟิลิปปินส์นะคะซึ่งมองว่าตัวนี้น่าจะช่วยลด fixed cost ได้บางส่วนแต่ทางเอราวัณเองก็ยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายพนักงานนะคะซึ่งคิดเป็นประมาณ 40% ของต้นทุนนะคะซึ่งทำให้คาดเอราวัณจะน่าจะขาดทุนนะคะไปจนถึงไตรมาส 3โดยทางฝ่ายปรับลดประมาณการทั้งปีเป็นขาดทุน578ล้านบาทนะคะราคาพื้นฐานประเมินอยู่ที่ 2.40 บาทนะคะยังคงคำแนะนำขายค่ะ
ต่อนะครับในตัว Q House นะครับเราก็ ยังดูแย่อยู่นะครับในอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะครับยอดจอง Q1 ได้ 1,500 ล้านนะครับซึ่งลดลง 37% year on year แย่กว่ากลุ่มด้วยนะครับ ทั้งที่ quarter 1เนี่ยยังไม่ได้รับผลโควิด -19 เต็มที่นะครับยอดจองบริษัทเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยครับ ชะลอต่อเนื่องมาตั้งแต่ quarter 2ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจองไม่มาโอนก็ไม่มานะครับ margin ก็ขึ้นเล็กน้อยนะครับดีที่ว่า Home Pro กับ Land House Financial Group เนี่ยยังไม่มีผลโควิด -19 เข้ามาเพราะฉะนั้นกำไร quarter 1เนี่ย ยังเป็นกำไรที่ลดลงหนักนะครับ 28% สำหรับ ยอดจองทั้งปีเนี่ยบริษัทมองไว้ 9,500 quarter 1ทำได้ 10% ถ้าเรามองเรื่องผลกระทบโควิด คงไปไม่ถึงแน่นอนนะครับเราก็เลยมองว่ายอดจองปีนี้เนี่ยเขาน่าจะทำได้ 5,900 นะครับเทียบกับเป้าบริษัท 9,500 เพราะฉะนั้นดูจากทรงอย่างนี้ยอดโอนน่าจะลดลง 34% ถ้าดูมาจิ้นทรงตัวรายจ่ายการตลาดไม่เยอะนะครับเพราะปีนี้อาจจะชะลอการเปิดโครงการใหม่ แต่ปัจจัยลบที่เร็วๆเนี่ย ก็อาจจะพูดถึงว่าโฮมโปรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันกำไรของ Q House นะ ถ้าเราดูทรงของโฮมโปรเนี่ยก็มีการปิดห้างนะครับโดนล็อกดาวน์ไปเพราะฉะนั้นรายได้โฮมโปรจะหายไปส่วนแบ่งกำไรจะหายไปคิดว่าปีนี้กำไรของ Q House น่าจะลดลงหนักนะครับราคาหุ้นดูเหมือนจะยืนได้นะครับที่ยืนได้ก็คือเป็นเรื่องของ Dividend Rally นะครับคือตอนนี้ยังมีปันผลรออยู่13สตางค์ XD วันที่28เมษายนนะครับก็สัปดาห์หน้า มียิว 6% แต่ถ้ามองไปปีนี้นะครับปันผลปีนี้เหลือ9สตางค์นะครับหรือ 4% yield PE แพงมากนะครับเราก็คิดว่าไม่คุ้มที่จะยืนถือเอาปันผลหรือซื้อเอาปันผลนะครับแนะนำขายนะครับเพราะดูตัวอื่นๆยังมีคุณค่าหรือว่าอัพไซด์ที่ดีกว่านะครับแนะนำขายสำหรับ Q House ราคาพื้นฐานบาท60
ก็เป็น ต่อด้วยตัว PRM นะครับก็คาดกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังโตได้นะครับโดยคาดว่าจะโต 10.2% เทียบ year on year มาอยู่ที่244ล้านนะครับโดยคาดการตัวรายได้เนี่ยจะโต 32% year on year นะครับเนื่องจากธุรกิจตัว SFU นะครับหรือเรือ เก็บน้ำมันนะครับ ที่จะรับรู้รายได้เรือเนี่ย8ลำเต็มไตรมาสนะครับแล้วก็มีการปรับค่าเช่าเรือมาตั้งแต่มีนาปี62นะฮะที่ได้ขึ้นมา 20% แล้วก็มีนาปี63เนี่ยปรับขึ้นอีก 20% นะฮะของเรืออีก3ลำนะฮะแล้วก็เรือขนส่งในประเทศที่มีเรือเพิ่มขึ้นนะครับชดเชยกับรายได้ของตัว offshore นะฮะที่ลดลงเนื่องจากมีเรือเข้าอู่1ลำนะฮะและอีก1ลำเนี่ยทำงานลดลงนะครับส่วนเรือขนส่งระหว่างประเทศนะครับอันนี้ยังคงทรงตัวอยู่นะครับจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ของตัว SFU นะครับก็ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นโดยรวมดีขึ้นนะครับเป็น 34% จาก 29% นะครับส่วน SG&A นะครับต่อยอดขายเนี่ยยังคงทรงตัวนะครับแต่ในไตรมาสนี้คาดว่าจะมีการบันทึกขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้หลังหักภาษีแล้วนะครับอยู่ที่ราว81ล้านบาทนะฮะจากเงินกู้ที่เป็นดอลลาร์นะครับซึ่งหากไม่นับรวม FX นะครับกำไรปกติเนี่ยจะถือว่าเติบค่อนข้างดีนะครับประมาณ 44% มาอยู่ที่325ล้านบาทนะครับ สำหรับในไตรมาส2นะฮะก็ยังคงดูแข็งแกร่งอยู่นะครับโดยตัวธุรกิจที่ยังคงแข็งแกร่งก็คือตัว SFU นะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นปัจจัยหนุนหลักนะฮะของผลประกอบการนะครับจากการรับรู้ค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นเต็มไตรมาสนะครับแล้วก็จะมีการต่อสัญญาอีก 1-2 ลำในไตรมาส 2 นี้นะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะได้เพิ่มขึ้นอีก 20% เช่นกันนะฮะเนื่องจากความต้องการเรือ SFU เนี่ยยังคงมีสูงนะครับส่วนเรือขนส่งในประเทศนะครับคาดยังดีแม้ว่าการขนส่ง ไปภาคใต้เนี่ยจะชะลอตัวนะครับแต่ก็หางานอื่นเนี่ยเข้ามาทดแทนได้นะครับอีกทั้งผลกระทบจาก FX นะฮะ น่าจะน้อยลงเมื่อเทียบ Q on Q เนื่องจากเงินบาทเนี่ยอยู่ในภาวะทรงตัวนะครับ เรายังคงคาดการณ์นะฮะกำไรในปีนี้ของตัว PRM นะครับอยู่ที่110โทษที 1,163 ล้านบาทนะฮะหรือเติบโตสักประมาณ 14% เทียบ year on year นะครับโดยครึ่งปีหลังก็ยังมีปัจจัยบวกในเรื่องของการต่อสัญญาเรืออีกนะครับแล้วก็ยังมองจังหวะในการเพิ่มกองเรือตามแผนที่จะเพิ่มอีกประมาณสัก4ลำนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับ ตัว PRM นะครับโดยให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 7.50 บาท นะครับสำหรับมุมมองตลาดแล้วก็เป็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ